สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ เป็นวันที่สดใสนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู เศรษฐกิจพอเพียงของผมนะผมจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง ถ้าผมต้องเกษียณงานตัวเองนะครับ นี่นะครับ นี่คือท่อซีเมนต์ที่ผมวางแผนจะทำอะไรหลายอย่างครับ แต่ตัดสินใจก็คือเดี๋ยวจะเลี้ยงหอยนะครับ ผมจะทดลองนะครับ วันนี้ก็ยกมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำวิธีการก็คือผมจะต้องต่อระบบน้ำเทปูนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขุดเป็นแนวร่องนะครับ ก็คือผมจะขุดแนวร่องตัวนี้ไปนะครับ เพื่อจะวางท่อระบบน้ำทิ้งนะครับ หลังจากที่เราขุดเสร็จทั้งสองบ่อนะครับ เราเตรียมไว้สองบ่อเลยนะครับ บ่อนี้ก็ขุดไว้เรียบร้อยละ ก็อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือแน่นอนนะครับ หนึ่งเป็นท่อนะครับ สองก็ต้องมีท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ที่เป็นเส้นที่ผมเตรียมมานะครับ แล้วก็จะต้องมีใบเลื่อยหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะต้องมีชุดข้อต่อนะครับ ก็ต้องมีข้องอนะครับ เพราะว่าสองบ่อต้องใช้สองตัวนะครับ แล้วก็มีข้อเกลียวในนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็เกลียวนอกอีกสองตัวเพื่อปิดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมวางแผนมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องต่อแล้วนะครับ ผมเตรียมมาหนึ่งเส้นนะครับ ก็ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับก็จากประสบการณ์ครับ ก็กับเป๊ะนะครับ นี่ครับ ห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ นี่ครับฝั่งนี้เท่านะครับ ฝั่งนี้เท่าปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ใช้ตลับเมตรนะครับ นี่ <laughs> การด้วยสายตาครับ จากนั้นผมก็ต้องต่อ ต่อกาวนะครับ สำหรับคนที่ทำท่อน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ ท่อน้ำไทยนะครับ เป็นกาวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับ ประสบการณ์สิบปีที่เคยทำท่อมา ไม่อยากเปื้อนนะครับ เสียบอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมจะไปเสียบด้านในนะครับ ก็ไปวางตรงท่อที่เราวางแผงไว้นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะอยู่แบบนี้แล้วด้านนอกก็จะเป็นเกลียวท่อน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ กะจะแบบให้ออกแค่ประมาณนี้พอนะครับ มันจะได้ดูสวยนะครับ เผลอๆผมจะเอาติดชิดเลยนะครับ มันจะได้แบบเวลาเราขยับ หมุนอะไร จะได้สบายแบบถ้าเราเคลื่อนย้ายมันจะได้ไม่แตกนะครับ ถ้าสองบ่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อยจุดนี้นะครับ จุดที่ผมกะมาก็คือมันพอดีนะครับ โดยบังคับโดยพื้นที่นะครับ แล้วผมจะต้องต่อตรงนี้นะครับ ต่อกาวนะครับ อ่ะ ไม่อยากโดนละ ก็ ง่ายๆครับ อ่า ผมใส่ถุงมือนะครับ ผมใส่ถุงมือ <laughs> แล้วผมจะเอาฝาจุดปิดเลยนะครับ ตัดปัญหา นี่นะครับ เวลาทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถึงเวลาใช้งานจริงเส้นนี้ต้องยาวขึ้นมานะครับ แต่นี่ผมปิดไว้เพื่อจะเทปูนเฉยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเท่าเสมอนะครับ เหตุผลที่ผมก็คือไม่อยากเจาะนะครับ เจาะแล้วมันจะร้าวนะครับ แล้วก็อนาคตถ้าผมจะเคลื่อนย้ายอะไรมันก็จะไม่สะดวกนะครับ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมดูจาก YouTube มาแล้วก็มาดัดแปลงเองนะครับ นี่ครับ บ่อที่หนึ่งก็ผมก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเทปูนครับ บ่อที่สองก็เตรียมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อย เวลาเราปิดนี้นะครับ เราจะปิดเพื่อจะเทปูนหรือเวลาจะเลี้ยงหอยจริงนะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับทุกท่าน เราเสียบไว้เพื่อเวลาเปิดน้ำทิ้งเฉยๆนะครับ ก็เสียบเข้าไปให้มันได้ระดับเวลาเทปูน ก็เวลาถ้าเราเลี้ยงเราก็ดึงออกได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมที่นะครับ ผมก็เตรียมที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องผสมปูนเทนะครับ ทั้งสองบ่อเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผสมปูนก็ใช้สูตรธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ สิบหก สิบแปด หรือว่ายี่สิบก็แล้วแต่นะ ใส่ทรายใส่หินนะครับ น้ำก็ใส่ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่นะครับ สาม สี่ ห้า ก็แล้วแต่ความชอบตัวเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผสมแบบบ้านๆ ไม่มีกระบะปูนไม่มีอะไรนะครับ แช่ไว้สักห้าถึงสิบนาทีนะครับ ก็ หมดไปหนึ่งลูกนะปูนนะครับ มีพ่อมาช่วยนะครับ ตอนแรกผมทำเองแล้วก็ ก็ ฉาบเรียบร้อยนะครับ เหลือปูนไว้ฉาบ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อคงเอาไม้มาแล้วก็ทำหลังคาให้มันนะครับ ก็ทำมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็ใกล้เสร็จ น่าจะเสร็จส่วนแรกนะครับ คือส่วนที่เราเทฐานแล้วก็ ต่อระบบน้ำไว้นะครับ แล้วก็ น่าจะทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ วันนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นสักหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับ รอผมกลับมาจากที่ทำงานนะครับ แล้วก็ ค่อยมาต่อยอดว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ หรือว่าเราจะ ใส่ ต้นกล้วยเพื่อ ปรับสภาพน้ำสภาพ ที่อยู่ให้มันนะครับ เจอกันในเจอกันในอาทิตย์หน้านะครับ นี่นะครับ เรามีผู้ช่วยนะครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ พอได้ทำหลังคาให้แล้วนะครับ ต้องบอก เพื่อให้แดดส่องมาพอสมควรนะครับ ก็แช่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัด ต้นกล้วยใส่ในบ่อนะครับ แช่ไว้เพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างให้กับ ปูนซีเมนต์ของเรานะครับ นี่ พอทำหลังคาไว้จะสวยเลยนะครับ สวยงามมาก ฉบับยากค่ะ เราจะตัดต้นกล้วยไปสักสองต้นนะครับ เราไป หลุดเลยนะหลุดเลยแต่มัน พ่อบอกว่าต้นเดียวพอไหมก็น่าจะเพียงพอนะ โอเคเราหมักทิ้งไว้เฉยๆ เราใส่ให้หมดเลยต้องกล้วยใบกล้วยนะ เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่ เราจะไปใส่บ่อแล้วนะครับ นะพ่อก็สับลง เรามีสองบ่อก็ต้องทำให้สองบ่อเลยนะครับ เราจะใส่น้ำให้เต็มนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเสร็จทั้งสองบ่อแล้วจากนี้ก็ เราจะแช่ไว้สักหนึ่งสัปดาห์แล้วสองสัปดาห์นะครับ ผมจะใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับทั้งสองบ่อ ก็หลังจากที่เราปล่อยไว้มาสองสัปดาห์นะครับก็จะขึ้น สีแบบนี้นะครับแล้วก็ ตะไคร่น้ำก็มีแล้วนะครับนี่ครับเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาเอาออกนะครับ ก็จะเอาอันนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เอาต้นกล้วยนะครับ อันนี้หอยเชอรี่เลยทุกคน ระวังเดินเดิน ถ่ายยัง ได้ยังพร้อมยังเปิดหนังแล้ว ก็หลังจากหลังจากผ่านไปสองสัปดาห์นะครับก็เมื่อกี้เราก็ทำการเก็บ ใบแล้วก็ต้นของ ต้นกล้วยออกหมดแล้วนะครับผมเลยจะทำการล้างนะครับเนี่ย มาดูนะครับเดี๋ยวจะล้างบ่อทำความสะอาดนะครับ ก็ บ่อที่ใช้งานได้ก็ต้องต้องมีขอบอย่างนี้นะครับคือ เราก็จะต้องใช้แปรงขัดนี่นะครับขัดทำความสะอาดมันนะครับ จากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องเอา เราจะปล่อยน้ำให้เต็มเลยนะครับ ผมจะปล่อยน้ำไว้ สัก ถึงประมาณนี้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเอาท่อเสียบไว้นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ท่อนี้วัดขนาดมาเรียบร้อยนะครับหนึ่งนิ้ว เราจะปล่อยให้น้ำเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะมีอยู่สองบ่อใช่ไหมครับ บ่อนี้ผมจะเลี้ยงแบบ ไม่ใส่ดินนะครับ ก็จะเลี้ยงแบบธรรมดาก็คือใส่น้ำครับ ส่วนบ่อนี้ผมจะใส่ดินนะครับ จะทดลองตามธรรมชาติว่าบ่อไหนจะมีการเจริญเติบโตหรือว่าวิธีการเลี้ยงแตกต่างกันอย่างไร ผมจะทำการทดลองต่อไปนะครับ ปกติก็จะใช้ดินแบบดินทรายหรือว่าดินขี้โคลนนะครับ แต่ก็ที่บ้านก็หาได้ยากนะครับ จะใช้ดินนี้แหละครับ จะเอาไปใส่ก่อนนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ปรับสภาพได้นะครับ หลังจากบ่อนั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำเรียบร้อยบ่อนี้เราก็จะมาใส่น้ำต่อนะครับ ตอนนี้ผมใส่ดินไว้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะเปิดน้ำใส่นะครับเบาๆนะครับ รออีกหนึ่งบ่อนะครับ บ่อนั้นใส่ดินนะครับ บ่อนี้เราก็ไม่ใส่ดิน เพราะฉะนั้นผมก็จะเติมน้ำ อี เอ็ม เข้าไปเลยนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ให้สร้าง สาหร่ายในพื้นน้ำอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยหอยนะครับ การเจริญเติบโตของหอยนะครับ ผมจะใส่อยู่ หนึ่งฝานะครับ นี่นะครับ แล้วก็โรยไปนะครับ ก็รอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปล่อยปลาใส่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นจะใส่พืชน้ำไว้นะครับ อันนี้ต้องรอ ผมก็จะใส่ ผัดพืชน้ำลงไปนะครับ นี่ผักตบชวา เพื่อให้ช่วยน้ำนี่นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ รอขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปล่อยปลาใส่นะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ผ่านไปอีก หนึ่งสัปดาห์นะครับ <laughs> หอยก็ พ่อกับแม่ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำก็มาดูแล้วก็มาให้อาหารนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าน้ำเสียไหมนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับผ่านไปเกือบสองสัปดาห์นะครับ น้ำใสนะครับ หอยก็อยู่เต็มนะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านไปสักช่วงหนึ่งก็ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะต้องปรับเปลี่ยนสูตรหรือว่า วิธีการกินของหอย ต้องเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ก็ยังไม่เห็นหอยตายสักตัวเลยนะครับ เพราะน้ำเริ่มใสนะครับ แล้วก็วันนี้ผมเอาอาหารมาให้นะครับ เป็นอาหารปลาดุกนะครับ ผมตามเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ ผมก็ให้แค่นี้แหละครับ อาทิตย์ละประมาณสองรอบนะครับ วันเสาร์หรือว่าวัน อังคารพุธก็แล้วแต่พ่อสะดวกนะครับ นะครับ ก็ ก็สวยดีนะครับ ก็เริ่มอยู่ตัวนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับหอยนะครับ ก็ อีกไม่นานนะครับ น่าจะ คลอดลูกกันครับ เพราะว่าเห็นมันตัวมันอ้วนนะครับ นะครับ มันตัวอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ผมปล่อยประมาณ สี่สิบห้าสิบตัวนะครับ กลางคืนอาจจะเห็นดีนะครับ กลางคืนจะเห็นมัน แบบ ว่ายไปว่ายมานะครับ เวลาหอยกินอาหารนะครับ หอยก็จะอ้าปากนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆดูดสารอาหารเข้าไปนะครับ ทางช่องปากนั่นแหละครับ ผมสังเกตมา ห้าหก นาทีนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นว่าหอยก็กินแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูตัวนี้นะครับ นี่ วิธีการกินนะครับ จะกินแบบนี้นะครับ จะเอาขึ้นมาแล้วก็กินอย่างนี้นะครับ กินเป็นเวลานะครับ ผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะครับ ใบไม้ที่ผมให้ไว้นี่คือปลาไม่ใช่ปลานะครับ หอยกินนะครับ ว้าวต้องหามาให้แล้วเนี่ยค่อยๆกินครับ หอยอ้วนมากเลยนะครับของผมนะครับ ว่าเออถ้ามันใช้ได้ผมก็คงต้องขยายบ่อนะครับ ขอศึกษาดูอีกสักสองสามเดือนนะครับ เพราะว่าพันธุ์ที่ผมเอามาเป็นพันธุ์ นี่นะครับ ผมมาจะให้ดูนะครับ ความคืบหน้าในการเลี้ยงหอยนะครับ โอ้เต็มเลยนะครับ ลูกมัน ว้าว น่าดีใจ กลางคืนจะเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับ สีดำๆที่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลูกนะครับ นี่ครับ มีแต่ลูกเต็มนะครับ ใน แปลว่า สิ่งที่เราตั้งใจไว้กำลังไปได้สวยนะครับ ลูกเล็กเต็มเลยนะครับ ก็คิดว่า อันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เต็มเลยนะครับ ว้าว น่าดีใจเหลือเกิน ลูกเยอะละ